สวัสดีค่ะ ไปเนื้อหาต่อไปค่ะ เริ่มกันที่ ราศีมังกรแม่ธาตุดินนะคะ มารู้จักกับเพื่อนๆชาวราศีมังกรค่ะว่า ฝึกฝนอะไร กับศิลปะการอยู่คนเดียวนะคะ การอยู่คนเดียวไม่เท่ากับ โดดเดี่ยวนะคะ ได้ทำอะไรบ้าง ได้รู้จักและฝึกฝนศิลปะการอยู่คนเดียว ที่ไม่เท่ากับความโดดเดี่ยว เรามาเริ่มกันเพื่อนๆที่ กับเพื่อนๆมังกรนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังสนับสนุนติดตามกันอยู่นะคะ เป็นกำลังใจกันเสมอค่ะ กายใจแข็งแรงค่ะ มีความสุขทุกท่านค่ะ เรายังอยู่ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราอ่านเชื่อมโยงกับดวงดาววันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ มังกรแม่ธาตุดิน มารู้จักเพื่อนๆชาวมังกร กับการได้รู้จักและฝึกฝน ศิลปะการอยู่คนเดียวที่ไม่ได้หมายถึงว่าการอยู่คนเดียว ไม่ได้เท่ากับการอยู่โดดเดี่ยว นะคะ มาสองใบเลยต่อเลยแล้วกันนะ การอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆก็ไม่เห็นจะมีใครมาเคียงข้าง อ่ะ ก็ได้ชาร์จพลังเต็มที่เลยนะคะ นะการอยู่คนเดียว ไม่ได้เท่ากับ การได้อยู่ โดดเดี่ยวนะคะได้ชาร์จพลังค่ะ ขยายผลการงานพลังนะคะอังคารราหูครูท่านทักนะคะได้ลาภ มันคงมีเกณฑ์จะมีรถหลักทรัพย์ ของตนเองเลยนะคะตั้งแต่ อังคารเจอกับราหูการเงินมั่นคง จากการต่อสู้มา ต้องสู้จึงจะชนะนะคะ สามสิบมีนาคมยาวไปเลยค่ะถึง ปีถัดไปแล้วค่ะหนึ่งปีเต็มนะก็จะมีรถสักคัน ชาร์จพลังเต็มที่เลยนะคะจะได้ล่าเป็นรถสักคัน นะจากการที่ เดินทางค้าขายต่อสู้ฝ่าฟันมานะคะ ก็จะได้รับมรดกสิ่งที่หายไปเกลี้ยงก็ได้กลับคืนมานะเป็นผู้รู้แจ้งสัจธรรมของความจริงของชีวิตนะคะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเป็นทหารตำรวจนักปกครองนักกีฬาตัวจริงนะคะ นะเป็นนายแพทย์ หมอผ่าตัดครั้งใหญ่เลยนะ นะพูดโดยรวมนะคะอาชีพที่ถูกโฉลกโชคเฉลาด้วย นะสิ่งที่ได้ทำมาล้มลุกคลุกคลานมา รู้แจ้งสัจธรรมของชีวิต เดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่มีอะไรมาแน่นอนนะคะ เตรียมตัว The Death ก่อน The Death เลยนะคะเตรียมพร้อมได้ชาร์จพลัง กับสิ่งที่ ตายแล้วฟื้นเกิดใหม่นะคะนะ การเงินไม่เสถียรที่ผ่านมาก็ไม่ประมาทอีกต่อไปเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งด้วยการได้ ต่อสู้ฝ่าฟันมากับการงานที่รักนะ ด้วยหัวใจรักได้ทำงานใน สิ่งที่ทำด้วยหัวใจนะได้เริ่มต้นใหม่นะก็จะได้ พบกับ ความมั่นคงรุ่งเรืองนะเจ้านายอุปถัมภ์งานต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นขยายไปนี้รุ่งเรืองก็ อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆก็ไม่ได้เหงาไม่ได้กับไม่ได้เท่ากับความเหงานะคะ มีแต่เกิดสมาธิค้นพบ จิตใจของตนเองนะคะ นะก็ได้ทำการค้าติดต่อค้าขายงานออนไลน์ทำด้วยใจรัก นะก็มีผู้คนมาชุมนุมฟูลมูนปาร์ตี้กับสิ่งที่ชาวมังกรทำด้วยหัวใจรักนะคะได้ชาร์จพลังค่ะสำหรับในเรื่องคนรักเนี่ยนะไม่ชัดเจนเพราะเขาเป็นใคร เขาก็เป็น คนไกลนะคะคนต่างถิ่นนะคะ คู่ค่ะ เล็งมาที่ชาวมังกร คนต่างถิ่นค่ะเขามีคนรักแล้ว ไม่ชัดเจนค่ะ ได้ชาร์จพลังค่ะพลังที่จะ มีรถสักคันนะคะ ศิลปะการอยู่คนเดียวที่ได้ที่ไม่ได้หมายถึงความโดดเดี่ยวนะคะก็คือการได้ รู้จักตนเองมากขึ้นนะคะนะ เชื่อมั่นในตนเชื่อมั่นในตนนะคะไม่ขาดศรัทธาค่ะมุ่งมั่นตั้งใจภายใต้พรหมลิขิตจัดให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะมีรถหลักทรัพย์ของตนเองจะมีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานนะคะ ไปอยู่ในสถานที่เกิดที่จากมาก็กลับไปใหม่นะคะก็จะได้พบกับ The Sun นี่นะการเดินทางก็จะได้พบกับ บ้านหลังเล็กๆสักหลังนะคะก็ได้พบกับสตรีนะคะญาติมิตรพี่น้องมีความสุขในบั้นปลายของชีวิตได้ รู้จักตนเองมากขึ้นนะ The Sun นะคะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็รุ่งเรืองนะคะได้มาจาก ลงมือทำไม่ปล่อยให้ชะตาฟ้าลิขิตปรับปรุงตัวเองได้ทัศนคติ แม้จะต่างพื้นเพนะคะเชื้อชาติศาสนาทัศนคติ Generation Gap ตนเองก็มีเกณฑ์โยกย้ายบ้านโยกย้ายคู่โยกย้ายงานนะพบคู่ก็เป็นคนพ่อไม้คนต่างถิ่นนะคะพรหมลิขิตจัดให้ ก็ไปพบรักที่ถูกใจเขาก็แต่งงานไปแล้วมีบุตรด้วยกันไปแล้วค่ะ นะคนไกลค่ะ อาทิตย์ส่องแสงมาที่ชาวมังกรนะปรารถนารักจริงหวังแต่ง นะ แต่ ว่าแต่ว่า ชาว มังกร พรหมลิขิตจัดสรรเองนะคะกงเกวียนล้อเกวียนหมุนไปทำเองค่ะอันนี้ ไม่ปรารถนา ที่จะแต่งงานนะคะ มัน เวลามันผ่านไปแล้วค่ะ นะ ถ้า รู้จัก ตนเองอย่างนี้นะบั้นปลายชีวิตนะปรารถนานะการโยกย้ายถิ่นนะอาทิตย์ส่องไปที่ลัคนานะคือตัดสินใจด้วยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญแล้วจะอยู่บนคานค่ะ อ่ะ เป็นไงบ้างอะ ตรงไหมหรือไม่ตรงเลย พรหมลิขิตอยู่ในกำมือค่ะ จะมีเกณฑ์มีบ้านสักคันรถสักหลังกับการโยกย้าย ถิ่นค่ะ รักทางไกลเนี่ย ผ่านปัญหา ไปหมดแล้วค่ะ รู้จักตนเองมากขึ้นแล้วค่ะ มุ่งไปที่ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ที่สดใส งานออนไลน์งานสื่อโซเชียลมีเดียงานต่างประเทศ ดีมากนะ อยู่จนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ งานนี้ค่ะ ฉลองความสำเร็จความยินดีให้กับตนเอง นะ อยู่ คนเดียวลำพังก็อยู่ได้นะคะ อ่า อ่า ข้อต่อมา ให้สักสามข้อก็พอนะ พอประมาณ สักสิบนาทีคร่าวๆ อ่า ผมลิขิตจัดให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือลงมือทำนะคะ กับการฝึกดูแลตนเองในวันที่ไม่มีใครนะ ก็อยู่บนคานนะ นะอยู่คนเดียวตอนเย็นๆก็ไม่เห็นจะมีใครมาเคียงข้าง อยู่ลำพังอย่างคนที่ปล่อยวาง เออ ลิขสิทธิ์อีกแล้ว นะ อยู่คนเดียวไม่ได้เท่ากับโดดเดี่ยวนะคะ นะ คนดวงไม้นะคะ ไม้เนื้อหอม คนสวยคนหล่อนะ มุ่งมั่นตั้งใจนำพลังคิดมากคิดเยอะเนี่ย กับอนาคต ที่จะมาถึงนะคะ เพราะพรหมลิขิตจัดให้ กงกรรมกงเกวียนล้อเวียนหมุนไปตนเองค่ะ พรหมลิขิตอยู่ในกำมือสร้างสรรค์เอง มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินของตนเองนะ ก็ห่างไกลจากรักนะ รักที่มาให้เลือกนะนะ เขาก็ ชาวมังกรก็เลือกที่จะดูแลตัวเองในวันที่ไม่มีใคร มีการเงินหมุนค่ะ ชมรมฟูลมูนปาร์ตี้ค่ะ งานออนไลน์ งานใช้จินตนาการสูงค่ำคืนเนี่ย จินตนาการดี งานนี้ได้ ทำการงานในห้องคอมพิวเตอร์ งานปิดทองหลังพระ มีการเงินหมุนมาให้ล้นค่ะ มีความสุขนะที่ได้ห่างไกลจาก ความรักที่ นะ ไม่ปรารถนาความรัก เลยนะ อยู่คนเดียวได้นะคะ นะ ถูกใจชาวมังกรบ้างไหมนะ นะทำงาน โดดเดี่ยวลำพังนะก็ไม่ได้เท่ากับอยู่คนเดียวเท่ากับสันโดษโดดเดี่ยวไม่ใช่นะคะ มีงานเกี่ยวข้องกับงานทางไกลงานต่างประเทศงานออนไลน์ มีรถมีหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อม ก็มีชีวิตที่สบายนะจับจ่ายใช้สอย ด้วยความสุขสงบรุ่งเรืองจาก จากการที่ตนเองหามาด้วย พรหมลิขิตลงมือทำเองค่ะ ที่หายไปได้หมุนกลับคืนมานะคะ ตั้งแต่ ห้าธันวาคมหกสาม ต่อยอดไปยาวๆเลยนะคะ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานด้วย มือของชาว มังกรเองนะคะ ศิลปะแห่งการอยู่คนเดียวที่ไม่ได้เท่ากับ โดดเดี่ยว งานเยอะเลยค่ะ การเงินก็มา ก็ต้องมีเงินพอได้ลุ้นด้วยนะ มีแล้วก็ ลงมือต่อไปนะ คนรักเก่าหมุนเวียนมาก็ อยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะคะ พรหมลิขิต จัดสรรให้แต่ลงมือทำ ว่าการดูแลตนเองในวันที่ไม่มีใคร การฝึกฝนนี้ หมุนไปตามล้อเกวียนของตนเอง เริ่มทำงานด้วยตนเอง ลงมือทำกับ support ขอบคุณที่มาสนับสนุนกันและกันนะคะ มีเสาเรือนมีหลังคาบ้าน เป็นร่มเงาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ขอบคุณทั้งคนใกล้คนไกลมาสนับสนุนเขาอะนะ ชาวมังกร มี ที่ คุ้มครองชีวิตในบั้นปลายค่ะ Connection เชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่าอะไรจะอยู่ใต้น้ำ มีสติก็เกิดปัญญาค่ะ Wisdom มีร่มเงา โดยปัญญาของตนเอง แต่กิ่งก้านสาขาออกไปเป็นร่มเงาของตนเอง และญาติมิตรต่อไปนะคะ เป็นที่พึ่งพิงของตนเองได้ พึ่งตนเองได้ก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นนะ ขยายผลงานออกไปด้วยการ รู้จักและฝึกฝนศิลปะแห่งการอยู่คนเดียว ก็ไม่เท่ากับโดดเดี่ยวนะคะ